ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่2กันยายนพ.ศ. 2564 นะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็ให้เข้าอยู่นะครับผม1991นะครับแล้วก็6116นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับแนวทางไทยเมื่อวานก็ให้เข้าเต็มๆนะครับผม7579นะครับเม็ดเดียวแอดมินให้วิ่งอยู่ที่7นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับ2ตัวผมก็ได้มาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับก็คือเลข9กับเลข1นะครับลาวพัฒนานะครับ1กับ9นะครับ เด่น9ก็จะเจาะให้3คู่นะครับก็จะมี96นะครับ79นะครับแล้วก็09นะครับ สำหรับเด่น9นะครับเด่น1ก็จะมี19นะครับ12นะครับแล้วก็71นะครับ ก็เจาะให้3คู่นะครับ สำหรับแนวทางชุด3ตัวก็จะเจาะให้3คู่เหมือนกันนะครับ690นะครับ179นะครับ109นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ สำหรับแนวทางชุด4ตัวนะครับ69 9690นะครับ0179นะครับ7109นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับสำหรับเม็ดเดียวก็รอประมาณ3โมงเย็นนะครับแอดมินได้ตัวเลขมาจะลงให้เด็ดเม็ดเดียวเลยนะครับเมื่องวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับ16กับ91นะครับเม็ดเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นใจให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ